นิ้วโป้งกดลง step สองนิ้วชี้มันหยิบออกมาอย่างนี้ ปืนถ้าผมทำงานผม con หนึ่งเลยคือขึ้นลำเลย เพราะอะไรครับ สมมุติว่าเราถูกยิงที่มือซ้าย นัดแรกเราขี่มอเตอร์ไซค์เราถูกยิงมือซ้าย แล้วเราจะเอามือไหนมานี่เหรอ ถูกไหมปืนก็ต้องขึ้น con เลย ขึ้น con หนึ่งเลย พร้อมยิงเลยแล้วเก็บปืนใส่ซอง ถึงเวลาโดนยิงแขนซ้ายแขนขวามาเราก็ยังแบบตึ้ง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 ยังพอได้ อันนี้ผมคิดถึงเรื่องเลวร้ายสุด ขอบคุณมาก ผมแนะนำซองแบบหนึ่งเชิญ ซองแบบนี้ค่อนข้างสุ่มเสี่ยง ค่อนข้างสุ่มเสี่ยงเพราะว่าไม่ค่อย safe เลยนะครับถึงเวลาสมมุติว่า เขามาแย่งปืนเรา สมมุติเขามาแย่งปืนเราอย่างนี้ อย่างนี้เลย ท่านเห็นท่าไหม สู้ได้ไหมถ้าเขาจะแย่งปืนเลย นักเล่น IDPA นักเล่น IPSC เขาแย่งปืนท่านี้เลย ตึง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  เรียบร้อยเลย ซองปืนอ่ะขอบคุณครับ ซองอีกแบบหนึ่งซองสุดท้ายมา อันนี้เป็นซองที่ล็อกรีเวลเดียว ก็เหมือนกัน อันนี้ก็ไม่ยากเหมือนกัน เพราะเขารู้ เขาหยิบได้เลยเหมือนกัน เห็นไหมง่ายไหม แย่งปืนง่ายไหมท่านตรวจอยู่เงี้ย พวกมาถึง เนี่ยอย่างเงี้ยท่านจะสู้ยังไงอ่ะถ้าเขาทำอย่างเงี้ย ใช่ไหมครับ แล้วก็ตึ้ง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 เลยขึ้นลำเลย ตึ้ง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 ตำรวจเลยไปตึ้ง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 เลยอย่างเงี้ย สถานการณ์แบบนี้เกิดขึ้นได้ เพราะ Terminal 21 ใครคิดว่าจะเกิดขึ้น ภาษาอะไรกับแบบนี้ เพราะฉะนั้นปืน ผมอยากจะขอว่าถ้ายังได้ซองไม่ดี ให้ปืนมาอยู่ในช่วงประมาณนี้ ทำไมต้องไว้แบบนี้ ผมชอบเอาปืนอยู่ในท่านี้ตลอด เวลาเข้างาน ถ้าหยิบท่านี้ดูเหมือนแบบคุกคามนะเหมือนว่าตำรวจหยิบปืนท่านี้แบบพร้อมใช้นะ แต่ถ้าอยู่ในท่า แบบนี้ FI stand เนี่ยมันก็ยังพอได้ เวลาคุย ศอกเราเนี่ยจะกันตรงนี้ได้ สมมุติว่าคนจะแย่งปืน ท่านหมุนหลบ ท่านไม่ต้องหมุนสู้ ท่านหมุนหลบเลย หมุนหลบเลย หมุนหลบแล้วย่อตัวลง คนจะยิงปืนขึ้น เราย่อตัวลงเราหมุนหลบแล้วเราก็ดันตัวต่อยๆก็ว่าไปไม่ต้องมายุทธวิธีว่าจะอึ๊บอัพนี่ไม่ต้อง คือหมุนหลบ หมุนตัวหลบให้ได้ก่อน นอนทับปืนยังได้เลย ถูกไหม เพราะได้เรื่องนี้เวลาฝึกยุทธวิธี ผมไม่ฝึกแบบท่าฝึก อึ๊บ อัพ อึ๊บปิดล็อก คนจะแทงเรามันแทงอย่างนี้ มันไม่มา เอ๊ะเออหมุนอย่างนี้ เดี๋ยวถ้าผมจะบอกสายปอถ้าฝึกยุทธวิธี เราจะฝึกเรื่องที่เราไประงับเหตุบ่อยๆ เราระงับเหตุเรื่องอะไรบ้างนะครับ แล้วเราน่าจะเจอเรื่องอะไรบ้าง แค่นี้ แล้วเราควรจะมีอาวุธอะไรในรถบ้าง ผมไปดูคลังมาแล้ว มี M4 มีปืน Escort ลูกซอง ผมชอบเรื่องอาวุธปืนแต่ผมไม่ได้เก่งนะครับ แต่ชอบ เดี๋ยวถ้าอาสาสมัครจัดทีม แล้วผมจะหาครูมาฝึกยิง M4 เข้าสนามใส่เสื้อเกราะเป็น four man team ไปเดิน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 อย่างเงี้ยเหมือนที่เราฝึก มันจะได้เกิดความมั่นใจขอบคุณมากครับ อ่ะ กึ่งขวาอัน